กผู้มีเกียรติสักครั้งหนึ่งครับขอเชิญครับเอาขอบคุณก็ได้ครับ
ก็ต้องขอขอบคุณนะครับ แขกท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ ที่มาร่วมงานพิธีมงคลสมรสของเราทั้งสองคนนะครับ ก็วันนี้รู้สึกดีใจครับ ที่สุดในชีวิต ไม่คิดเลยว่าจะได้มีวันนี้แต่ทุกคนนะครับก็ต้องเออมีครั้งหนึ่งในชีวิตรู้สึกภูมิใจแล้วก็ดีใจครับ แล้วก็ขอขอบคุณทุกๆท่านนะครับ ที่มาเป็นสักขีพยานแล้วก็ขอขอขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะครับ แล้วก็อีกคนหนึ่งที่ขาดไม่ได้นะครับ ก็คือเจ้านายผมครับพี่เล็กกับทอมนะครับ ที่คอยทุกสิ่งทุกอย่างให้กับผมนะครับ มีวันนี้ก็ขอบคุณคุณมากครับ แล้วก็ความรักผมต่อไปนี้ก็จะปรับตัวให้ดีขึ้นครับ มีอะไรก็เราจะคุยกันฝ่าอุปสรรคไปด้วยกันครับผมขอบคุณครับ
ขอเสียงปรบมือดังเลยครับขอเชิญเจ้าบ่าวเจ้าสาวลงจากเวทีแล้วก็ถ่ายรูปร่วมกับแขกผู้มีเกียรติครับ